AtmozSeasonLadkrabang นะครับเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่เปิดตัวบนน่านน้ำใหม่ Blue Ocean เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าย่านลาดกระบังแถวถนนฉลองกรุงที่นี่เนี่ยยังไม่ค่อยมีคอนโดมิเนียมมากนักนะครับแต่ก็จะมีอพาร์ตเมนต์อยู่บ้างนะคอนโดมิเนียมที่มาเต็มรูปแบบพร้อม Facility ที่ครบอัดแน่นแบบ Atmos เนี่ยเรียกว่าไม่มีเลยนะครับตัวโครงการเนี่ยจึงได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากกลุ่มลูกค้าในย่านนี้นะย่านนี้เนี่ยอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับซึ่งเป็นแหล่งงานใหญ่ห่างจากตัวโครงการไปเพียง3กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นนะครับหรือจะเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เรียกว่าแหล่งการใช้ชีวิตย่านนี้เนี่ยก็มีอยู่หลากหลายนะอาทิ iPlace ร่มเกล้า V Market Paseo โรบินสันลาดกระบัง อย่างที่บอกครับจุดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือน CBD ของย่านลาดกระบังที่มีทั้งผู้คนและก็แหล่งการใช้ชีวิตที่ครบเอามากๆครับ
สวัสดีครับ First Impression วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ทำเลแถวๆลาดกระบังฮะต้องบอกว่าวันนี้มีอีกหนึ่งแบรนด์คอนโดมิเนียมที่หลายๆคนเป็น FC อยู่แล้ว ตรงนี้ใกล้แหล่งงานใหญ่อย่างนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง นี่คือความน่าสนใจที่ทาง Atmos แล้วก็ Assetwise กล้ามาเปิดทำเลใหม่ๆที่นี่ครับแล้วต้องบอกว่าเขาขายดีมากๆนะครับนี่soft launch กันเปิดไปแล้วโซเอาเกือบหมดแล้วนะแต่มีความน่าสนใจจริงๆ ตามมาดูข้างในครับ
Atmos เป็นรีสอร์ทคอนโดนะครับที่เน้นการพักผ่อนที่สบาย โครงการเนี่ยเขาจึงวางผังอาคารพักอาศัย 3 อาคารให้เรียงต่อกันหันรับทิศทางเหนือใต้นะครับเพื่อเปิดรับลมและก็แสงแดดธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ด้าน Facility และพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็ให้มามากกว่า 3 ไร่เลยนะ โดยมีการวางคอนเซปต์ในแต่ละอาคารให้เป็นตัวแทนของฤดูกาลต่างๆนะครับโดยอาคาร A เนี่ยจะเป็นตัวแทนของ Winter หรือฤดูหนาวนะครับ Facility ที่เนี่ยจึงถูกออกแบบแนวคิดให้เป็น Light of the Winter ในส่วนของ Lobby แล้วก็ Facility ต่างๆ ภายในอาคารนะครับ ซึ่งอาคารนี้เนี่ยจะเน้นไปทางกลุ่มลูกค้าที่ชอบสาย Active สายรักสุขภาพนะครับ ซึ่งจะมี Arctic Gym นะครับ ห้องยิมขนาดใหญ่นะครับ ห้อง Bike Simulator นะครับสระว่ายน้ำ Moonlight Pool แล้วก็ Stellar Pavilion นะครับสำหรับว่ายออกกำลังกายแล้วก็นั่งพักผ่อนชิลๆริมสระนะครับสำหรับอาคาร B นะครับก็จะมาในแนวคิด Spring Season นะ สีสันของฤดูใบไม้ผลินะครับสดใสสดชื่นราวกับวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ช่วยปลุกจินตนาการให้โลกสวยนะครับมีพลังความคิดสร้างสรรค์ตอบโจทย์ลูกบ้านสาย Work Life Balance Facility ที่นี่นะครับจึงเน้นไปทางการนั่งทำงาน สร้างสรรค์งานแล้วก็ Community นะครับก็จะมีในส่วนของ Co-working Area ห้อง Meeting Room ห้อง Podcast Room ห้อง Game Room ห้อง Theater Room ส่วนนั่งพักผ่อนแล้วก็จุดทำกิจกรรมนั่งทำงานแบบ outdoor ให้ด้วยนะ ต้องบอกว่าตึกนี้เนี่ย Facility เขาเหมาะกับสายนั่งทำงานสาย Creator แบบชอบแน่นอนครับ และอาคาร C ก็จะเป็น Summer Season นะครับฤดูร้อนที่เปี่ยมไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ Facility ที่นี่เนี่ยจึงเน้นไปทางสนุกเหมาะกับกลุ่มครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีลูกเล็กๆ ต้องชอบแน่ๆนะครับ เพราะว่าอาคารนี้เนี่ยเขาจะมีห้อง Lollipop Kids Club นะครับ ห้องเขาก็จะมีเครื่องเล่นที่ปลอดภัยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆนะครับ ห้อง Co-Kitchen and Living นะครับ เหมาะสำหรับสายทำอาหาร และก็สามารถจัดเรียงร่วมกันได้ด้วยนะครับ และที่อาคาร C นะครับก็ยังเพิ่ม Palm Beach Pool นะครับที่เขามีการใส่ Water Feature แล้วก็ Water Slide มาให้เล่นกันได้อย่างสนุกเลยนะครับ ห้องพักอาศัยที่นี่นะครับจะเป็น one bedroom ทั้งหมดเลยนะ แต่ขนาดแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าที่เหมือนกันก็คือห้องที่นี่เนี่ยมาพร้อมกับ fully furnished นะครับ และห้อง one bedroom plus ขนาด 34.9 ตารางเมตรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะสำหรับกลุ่มที่ต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้น ซึ่งห้อง plus เนี่ยก็ยังสามารถออกแบบให้เป็นห้องนอนของลูกๆนะครับหรือจะจัดเป็นห้องทำงานอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ
ครับเรามาดูที่ห้องตัวอย่างของโครงการ AtmozSeasonLadkrabang กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าห้องเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยเป็นห้องที่เรียกว่าเป็นห้องยอดนิยมเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นห้องไซส์ขนาดเริ่มต้นที่เขาทำดีไซน์ออกมาเป็นห้องแบบสตูดิโอนะครับแต่ด้วยความ compact ของเขาเนี่ยฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยเขาจัดมาให้แบบครบถ้วนเลยรวมถึงเฟอร์นิเจอร์นะครับ built-in หรือว่าลอยตัวต่างๆเนี่ยที่เนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างเรียกว่าครบมากๆนะครับอย่างห้องเนี้ยครับประตูเนี่ยเป็นประตูที่เรียกว่าไซส์กำลังพอดีนะแล้วก็มีการติดตั้ง digital door lock มาให้แล้วนะฮะซึ่ง digital door lock ของเขาเนี่ยใช้งานได้ถึง 5 ระบบเลยนะรวมถึงสามารถใช้งานร่วมกับบัตร Rabbit Card ได้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นแบบลูกเล่นใหม่ๆที่เติมเข้ามาให้นะครับเข้ามาโซนด้านหน้าตรงนี้นะมันก็จะเป็นโซนที่เป็นโซน living area นะสำหรับนั่งพักผ่อนนั่งเล่นนั่งดูทีวีนะครับตัวชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้นะครับจริงๆเขาจะได้โซฟาแบบ2ที่นั่งนะแต่ว่าหน้าตาอาจจะแตกต่างจากนี้ไปนิดนึงนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ที่เอาไว้เป็นชั้นวางทีวีนะครับเรียกว่าครบอะที่เนี่ยคือเขาเข้าใจว่าคนที่จะซื้อโครงการเป็นโครงการแรกนะบางทีอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากก็ต้องแต่งอะไรเยอะอันนี้เขาก็คิดมาให้ครบถ้วนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วรวมถึงกลุ่มที่เป็นนักลงทุนนะฮะห้องไซส์ประมาณนี้นะปล่อยเช่าได้ประมาณสัก 8,000 บาทต่อเดือนนะฮะเริ่มต้นนะถือว่ายิวค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอย่างอื่นที่เขาให้เพิ่มเติมก็จะมีโต๊ะทานข้าวนะครับซึ่งเป็นโต๊ะทานข้าวแบบพับได้อเนกประสงค์นะฮะรวมถึงเก้าอี้ทานข้าว1ตัวด้วยนะตัววัสดุของพื้นเนี่ยครับในห้องเนี่ยฮะเขาจะเลือกใช้เป็นวัสดุที่เป็น SPC นะฮะ Stone Plastic Composite นะฮะถัดเข้ามานะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาออกแบบไว้เพื่อวางตู้เสื้อผ้านะครับเป็นตู้เสื้อผ้าที่บานค่อนข้างใหญ่นะเป็นบานสไลด์2ตอนนะครับหน้าบานฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกระจกพื้นที่ด้านล่างเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะลึกเลยทีเดียวนะฮะความสูงของตู้เนี่ยก็เรียกว่าแขวนเดรสยาวๆของคุณผู้หญิงได้สบายๆเลยนะส่วนของตัวเตียงเนี่ยนะครับก็เขาจะให้ฐานเตียงมาให้นะฮะก็จะมีพวกฟังก์ชันเก็บของสอดเข้าไปด้านใต้เก็บอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะฮะตามสไตล์ของ AssetWise อยู่แล้วเรียกว่า
การใช้พื้นที่การออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะครับซึ่งภายในห้องเนี่ยฟังก์ชันเขาก็แบ่งโซนการใช้งานเรียกว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้เขาจะมีกระจกนะฮะเป็นประตูสไลด์กระจกแบบนี้กั้นโซนใช้งานนะครับอย่างโซนนี้ก็อาจจะเป็นโซนที่เป็น living zone นะสามารถนั่งดูทีวีพักผ่อนนอนได้แต่ว่าโซนด้านในเนี่ยที่เขากั้นไว้เนี่ยก็เป็นโซนที่เอาไว้ใช้งานจริงๆจังๆนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะเป็นฟังก์ชันของพื้นที่ที่เป็นส่วนของครัวนะฮะซึ่งชุดครัวผมบอกไว้เลยว่าเขา built-in มาให้แบบดีมากๆนะชุดครัวที่เขาแถมมาให้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเรียกว่าใช้งานได้จริงจังนะฮะมี hob มี hood เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลยนะฮะถือว่าให้มาดีนะแล้วก็ครบมากๆนะครับตัว top เนี่ยก็เป็นหินสังเคราะห์นะฮะเรียกว่าใช้งานได้ทนทานแน่ๆนะครับเนี่ย แน่นมากเสียงดีมากนะฮะอันนี้รับรองว่าทนทานนะครับตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นพื้นที่เอาไว้เตรียมอาหารแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มีการติดตั้ง backsplash มาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นลักษณะของกระเบื้องด้านนอกเนี่ยเป็นส่วนของพื้นที่ระเบียงเนี่ยที่สามารถเปิดออกไปยืนชมวิวหรือว่าออกไปตากผ้าได้นะครับสำหรับห้องน้ำนะครับก็เรียกว่าให้มาค่อนข้างครบนะฮะยกเว้นตัวนี้ฮะตัว shower screen เนี่ยอันเนี้ยเขาติดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่เป็นสามารถติดแบบ3ตอนนะฮะอันนี้ติดเพิ่มเข้าไปที่หลังเองได้นะสำหรับโซนที่เป็น shower zone นะครับก็มีการยกพื้นมีธรณีสูงขึ้นมาเพื่อกันน้ำกระเด็นออกไปเนาะมีการแยกโซนการใช้งานนะครับแล้วก็มีการเจาะช่องตรงผนังตรงนี้นะครับเป็นช่องเรียกว่าใหญ่มากๆนะมุมนี้ก็เป็นฝั่ง shower zone นะก็สามารถติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มเติมที่หลังได้นะฮะพวกสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าต่างๆเนี่ยเป็นของคอตโต้ทั้งหมดเลยนะฮะที่ผมชอบอีกอย่างเนี่ยคือห้องนี้ตัวกระจกที่เขาให้ในห้องน้ำเนี่ยนี่เก็บของได้นะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะซึ่งเขา built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูห้องตัวอย่างอีกห้องหนึ่งนะครับนี่คืออีกหนึ่งห้องที่ได้รับความนิยมมากๆนะเพราะว่าไซส์ของพื้นที่เนี่ยเขามีความเพิ่มเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะฮะนี่คือห้อง one bedroom exclusive นะฮะพื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณสัก 27 ตารางเมตรนะการจัดฟังก์ชันของห้องเขาเนี่ยก็เข้ามาแล้วเนี่ยโซนด้านหน้าก็จะเป็นโซนที่เป็น living area ซึ่งมีการแยกฟังก์ชันของการใช้งานเนี่ยอย่างชัดเจนนะฮะอย่างโซนนี้ฮะที่เขาจัดเป็น living area นะครับเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะนะเนี่ยสังเกตได้ว่าเขาก็จะมีการวางมุมเนี้ยเป็นมุมโต๊ะทานข้าวซึ่งโต๊ะทานข้าวเขาแถมให้แต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับห้องนี้เขาติดตั้งแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วซึ่งโครงการเนี่ยเขาบอกว่าเขาเลือกใช้แอร์ที่เป็นของ Daikin Inverter นะฮะซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ตัวฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถใส่แผ่นกรอง PM 2.5 ได้เนี่ยคือความพิเศษที่โครงการเขาเริ่มใส่ใจในเรื่องของสุขภาพผู้อยู่อาศัยนะฮะซึ่งทาง AssetWise เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพผู้อยู่อาศัยเรียกว่าเต็มที่เลยนะฮะสังเกตว่าในหลายโครงการเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันมีอุปกรณ์ที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยสุขภาพดีรวมถึงที่นี่ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลย Bluetooth Sound System นะครับซึ่งติดตั้งมาในทุกๆยูนิตทุกๆห้องเลยครับอย่างห้องนี้เนี่ยก็จะมีการติดตั้งลำโพงไว้ในโซนห้อง Living นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นห้องนอนด้วยนะครับฟังก์ชันความพิเศษของห้องนี้คือ สังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยเราเข้ามาเราก็จะเจอส่วนของประตูเนี้ยเป็นประตูห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเราได้ดูไปแล้วว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยเรียกว่าจัดมาให้แบบดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าห้องนี้เองเนี่ยประตูห้องน้ำเนี่ยเขาเป็นแบบ Double Access เข้าทางส่วนของ Living ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าโซนห้องนอนก็ได้นะครับ ส่วนของการใช้งานครัวนะฮะก็ยังได้ห้องพื้นที่ที่เป็นครัวปิดแบบนี้นะครับ มีกระจกบานสไลด์แบบ 3 ตอนมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ อันนี้ก็เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยไซส์หรือว่าสเปคต่างๆเนี่ยเหมือนกับห้องที่เราไปดูห้องแรกเลยนะครับมาดูส่วนห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอส่วนของพื้นที่ที่เขาวางเตียงไว้ให้นะฮะซึ่งตัวฐานเตียงเนี่ยก็ไซส์ประมาณสัก 5 ฟุตนะครับ อันนี้เรียกว่านอน 2 คนได้สบายๆ สามารถติดตั้งทีวีบนผนังได้ แล้วเราก็ยังเดินเข้าสู่ที่นอนด้านในได้ง่ายๆอีกด้วยนะฮะตรงเนี้ยเขาก็ built-in ให้ดูว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้นะ แต่ว่าของจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้นะครับ ห้องเนี้ยมันก็จะมีอารมณ์แบบกึ่งๆ walk in closet นะ ผมว่าคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะฮะ
AtmozSeason ลาดกระบังนะครับกระแสตอบรับดีมากๆนะขนาดเขาเพิ่ง soft launch ไปเนี่ยก็เรียกว่าได้รับการจองที่ดีเลยทีเดียวนะ จุดเด่นเนี่ยนอกจากอยู่บนทำเลที่ใกล้แหล่งงานของนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังแล้วเนี่ยด้วยความที่ AtmozSeason ลาดกระบังเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมที่มาพร้อม Facility เต็มรูปแบบในแบบ All Season Facility ที่ตอบโจทย์คนทุกกลุ่มทุกไลฟ์สไตล์นะครับพร้อมห้องพักที่ฟังก์ชันดีคุ้มในแบบ Fully Furnished นะจึงตอบโจทย์ทั้งกลุ่มที่มองหาที่พักอาศัยเพื่ออยู่อาศัยเองใกล้ๆที่ทำงานเดินทางสะดวกนะครับหรือกลุ่มนักลงทุนที่มองหาโครงการที่มีศักยภาพ แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายในการปล่อยเช่าได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญนะครับยิวก็ต้องดีอีกด้วยนะ อย่างหนึ่งห้องนอน one bedroom 23.5 ตารางเมตรเนี่ยราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเริ่มที่ 1.29 ล้านบาท ปล่อยเช่าได้ที่ประมาณ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะคิดเร็วๆเนี่ยก็ประมาณ 7%ต่อปีได้เลยนะครับเรียกว่าดีกว่าในเมืองแน่นอนครับ AtmozSeason ลาดกระบังเนี่ยจะอยู่เองก็ดีจะลงทุนก็เรียกว่าคุ้มค่ากันแบบสุดๆเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe prop2morrow กันไว้ทุกช่องทางนะครับ และคุณจะไม่พลาดผมจะพาคุณไป 1st Impression โครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจครับ